สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะพาทุกคนมาเที่ยวที่ พระธาตุหล้าหนอง หรือว่าพระธาตุกลางน้ำที่จังหวัดหนองคายนี่เองนะครับ โดยการจะเดินทางไปก็ต้องนั่งเรือของชาวบ้านไปนะครับ ที่จะจอดอยู่ตรงท่าเรือใกล้ๆกับริมน้ำโขงนะครับผม หลังจากที่เราชำระค่าเดินทางแล้วก็ มานั่งรอเรือที่จะมารับเรานะครับผม อืม สำหรับค่าบริการเรือนะครับ ก็จะอยู่ที่ สามร้อย บาทนะครับ ต่อลำนะครับผมสำหรับวันธรรมดาก็สามารถ เหมาไปเองได้นะครับ แต่ถ้าเป็นวันที่คนเยอะๆก็อาจจะต้อง หารร่วมกับคนอื่นเพื่อให้คนอื่นได้ไป ในรอบนั้นด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าคนเยอะแล้ว เขาก็จะ ไม่อยากให้เหมารอบไปกันแค่คนสองคนนะครับ เพราะว่ามันทำให้ไปได้น้อยนะครับ ปึ๊บ นะครับ ปกติวันหยุดคนจะเยอะมากเลยนะครับผม แต่วันนี้ก็ถือว่ายังมีคนอยู่ครับ ถึงจะเป็นวันธรรมดานะครับ แต่ก็ยังมีคนมากราบไหว้เรื่อยๆนะครับผมทั้งฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาวนะครับ แต่ว่าฝั่งไทยนี่จะเยอะกว่านะครับ เรือที่พามาไหว้ไม่ได้จำกัดเวลานะครับ แต่ว่าเราไม่ได้ไหว้อะไรกันมากมาย ชุดไหว้นี้ที่ซื้อมาก็จะ หนึ่งร้อย บาทนะครับ ในพานนี้ก็จะมีดอกไม้แล้วก็น้ำอบนะครับ เอาไว้ ให้เรามาสักการะนะครับ แล้วก็โปรยลงบนพระธาตุนะครับผม ยังไงถ้าทุกคนชอบคลิปท่องเที่ยวแบบนี้นะครับ สามารถกดติดตามพวกเราไว้ได้นะครับ เดี๋ยวทริปหน้าเราจะไปที่ไหนกัน ผมจะเอามาลงมาให้ทุกคนดูกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้พวกเราก็ไปกันก่อนครับ สวัสดีครับผม เจอกันทริปหน้าครับ